สี่วงจรปั๊มของใน Minecraft สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RatchanonTH ผมชื่อบอยนะครับวันนี้เราจะมาทำวงจรปั๊มของในเกม Minecraft เราจะสามารถปั๊มอะไรกันได้บ้างเราไปดูกันเลยวู้ฮู้ วงจรปั๊มการระเบิดของ ที เอ็น ที แล้วก็จะต่อขึ้นมาแบบนี้ซึ่งการปั๊ม ที เอ็น ที นะครับเราจะไม่ได้ปั๊มเอาปริมาณ ที เอ็น ที เป็นลูกเป็นลูกแบบนี้นะครับแต่เราจะทำแบบว่าให้ ที เอ็น ที นี้นะครับมันระเบิดระเบ้อนะครับผมโอเคเราก็ต่อมาแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ ที เอ็น ที เข้าไปที่นี่แล้วก็วางรั้วเข้าไปแล้วก็ใส่ Death Hall Coral Fan อ่านผิดต้องขออภัยนะครับในภาษาไทยมันเขียนว่าปะการังเขาที่ตายแล้วนั่นเองนะโอเคเราก็ใส่เข้าไปข้างหน้า ที เอ็น ที นะครับผมจะออกมารูปแบบนี้จากนั้นให้เราใส่บล็อกสลามที่รั้ว ต่อมาแบบนี้ต่อมาแบบนี้จากนั้นให้เราใส่ detector rail นั่นเองนะครับใส่เข้าไปที่นี่ แล้วก็วางรถรางเข้าไปที่นี่นะครับ ที่ detector rail นะครับผมห้ามวางสลามแบบนี้นะแบบนี้ผิดนะครับต้องทุบออกตรงนี้ตรงนี้ห้ามมีอะไรนะครับผมโอเคจากนั้นเราก็ทำการต่อมาแบบนี้ต่อมาแบบนี้แล้วก็ทุบตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ลูกสูบเหนียวเข้าไป ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ ลองโยกดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะ จากนั้นเราก็ทำการโยกดูนะครับ นี่เห็นไหมครับผม ที เอ็น ที ระเบิดแล้วแต่ว่าตรงนี้มันยังมีอยู่นะฮะมันยังมีอยู่ นี่ดูนี่สิครับท่านผู้ชมสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ แบบนี้นะครับเราก็สามารถเอาไปแบบว่า ถลุงแร่ได้นะถลุงเหมืองนะครับผมอ่าถลุงเหมืองได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะแกล้งเพื่อนนะครับสามารถทำให้เจ้านี่นะครับมันสามารถเคลื่อนที่ไปเรื่อยได้นะครับโอเคเราก็สามารถที่จะนำ ทุบอันนี้ออกนะครับแล้วก็วาง เลือกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ sticky piston เข้าไปที่นี่นะครับแล้วก็ ใส่ observer เข้าไปที่นี่แล้วก็ที่นี่นะฮะให้มันหันแดงๆมาที่ลูกสูบนะ นี่นะครับผมจากนั้นเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้ที่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ว้าวดูนี่สิครับท่านผู้ชม โอ้โห เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับเนี่ย รับรองว่าบ้านเพื่อนนี่ กระจุยกระจายแน่นอนนะโอเคเราไปดูวงจรต่อไปกันเลยวู้ฮู้ วงจรปั๊มตะขอกับดัก โอเคครับสำหรับวงจรปั๊มตะขอกับดักนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็จะมีอยู่สามอย่างนั่นก็คือ trapdoor ตะขอกับดักแล้วก็ string หรือใยแมงมุมนั่นเองนะครับผมโอเคเราก็จะมาทำแบบนี้นะครับ ให้เราวางแบบนี้ ฟืบ เปิดขึ้นมาแล้วก็ มาอีกรอบข้างหนึ่งแล้วก็วางแบบนี้ ไปขึ้นมาแล้วก็เอาตะขอกับดักใส่เข้าไป กดชิปด้วยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็วางกับดักเข้าไป โอเคเมื่อเราเดินผ่านไปนะครับปึ๊บ นี่ตะขอกับดักก็จะร่วงออกมาสองอันนะครับโดยที่ยังมีอยู่อันนึงอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคจากนั้นเราก็เปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็วางตะขอเข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็เดินผ่านอีกรอบนึง เห็นไหมครับมันจะเด้งออกมา สองอันแต่ว่ามันยังมีอยู่อันนึงที่มันไม่เด้งออกมานั่นเองนะครับผมเห็นไหมสุดยอดไปเลยแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปอีกรอบนึงแล้วก็เดินผ่าน นี่เราก็จะได้ตะขอกับดักแล้ว ซึ่งตะขอกับดักนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเอามาแปลงเป็นมรกตได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นการ ใช้ตะขอกับดักให้เกิดประโยชน์ นี่ได้แล้วนะครับผม เราไปดูอันต่อไปกันได้เลยวู้ฮู้วงจรปั๊มรางรถไฟ โอเคครับสำหรับการปั๊มรางรถไฟนะครับก็ในเมื่อกรณีที่เราอยากจะใช้รางรถไฟแบบเยอะๆนะครับผมบางคนอาจจะเอาไปทำวงจรที่ต้องใช้รถรางเยอะมากนั่นเองนะครับผมวิธีการปั๊มรางรถไฟนะครับก็ไม่ยากนะครับผมเพียงเราทำแบบนี้ครับ วางบล็อกอะไรก็ได้ขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับแล้วก็วาง sticky piston แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็วาง cobblestone หรือว่าบล็อกอะไรก็ได้มาแบบนี้ นี่ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ทำการวางลีเวอร์ที่นี่โยกหนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้นมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็วาง slime block มาเลยสี่อันนะครับ แล้วก็ทำการวาง นี่นี่ observer นะครับผมจากนั้นก็ใส่ redstone dust เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ทำการเอารางรถไฟที่เราต้องการมาวางได้เลยนี่ ทุกชนิดนะครับซึ่งมันก็มีอยู่สี่ชนิดเท่านี้แหละนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็ทำการ ปลดคันโยกตรงนี้นะครับผมปึ๊บ นี่เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะเป็นการปั๊มรางรถไฟเอาไปใช้กันแล้วนะครับผมแบบไม่จำกัดกันเลยทีเดียวนะครับผมสุดยอดอะไรขนาดนี้ นี่เราก็โอ้โหได้เยอะมากเราก็เอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยทีนี้นะครับผม โอเค ไปดูวงจรต่อไปกันได้เลย วงจรปั๊มพรมปูพื้น โอเคครับต่อมาก็จะเป็นวงจรปั๊มพรมนั่นเองนะครับผมซึ่งวงจรปั๊มพรมก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับสำหรับการปั๊มพรมนะครับเราจะมีเพียงแค่ลูกสูบแล้วก็ slime block เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็พรมตามที่เราต้องการนะครับผมโดยให้เราวางลูกสูบแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวาง slime block แบบนี้แบบนี้แต่ว่าเราต้องเจาะข้างล่างออกก่อนนะเพื่อให้ slime block นะครับสามารถที่จะ เคลื่อนที่ได้นะครับโอเคแล้วก็วางพรมเข้าไปแบบนี้แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ที่นี่นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะปั๊มได้เลย นี่มันก็จะเด็นกระดอนไปที่ตรงนู้นเลยทีเดียวนะครับผม โอเค แต่ถ้าใครอยากจะให้มันแบบ automatic แล้วก็นะครับ เราสามารถที่จะทำ automatic ได้นะครับ โดยการใช้แบบนี้นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ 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 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการใส่ลีเวอร์ที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งให้มันเป็นสีแดงๆนะครับผม จากนั้นก็เปิดสวิตช์นี่นะครับผม มันก็จะทำการแบบว่าปั๊มแล้วนั่นเองนะครับ แต่เราต้องไปเก็บเอาที่ตรงโน้น <laughs> โอเค ถ้าใครไม่อยากให้มันกระเด็นกระดอนแล้วก็นะครับผม เราสามารถที่จะใช้เป็นบล็อกน้ำผึ้งก็ได้นะครับ ใส่ honey block เข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการโยก นี่ครับผม เราก็จะมายืนเอาของที่ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เห็นไหม มันจะเข้าในตัวเลยนะฮะ ส่วนถ้าใครอยากจะทำแบบให้มันหลายๆสีนะครับผม เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับผม วางไปอย่างละเจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกข้างหนึ่งก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค จากนั้นเราก็วางลูกสูบให้หมดเลย ขุดสองช่องโอเคครับผม จากนั้นก็ทำการวางเลสโตนแบบนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็ลองมายกดูนะครับ โอ้ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เราเปลี่ยนอันนี้เป็นสลัมไปเลยก็ได้นะครับผม โอเคครับผม จากนั้นนะครับผม เราก็นำพรมสีต่างๆมาวางเลย โอเค ผมก็จะเอาพรมต่างๆนี่ครับ วางเข้าไปเลยครับ ขาว ส้ม ชมพู ฟ้า เหลือง เขียว ชมพู น้ำตาล เขียว แดง โอเค สำหรับสีดำดำ โอเค แล้วก็วางแบบนี้ พรมครบทุกสีแล้วนะครับผม โอเค เรามาลองดูกันเลย นี่ ตอนนี้นะครับผม พรมมันก็ออกมาเลยเนี่ย แล้วก็เก็บเอาเลยครับผม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ว้าว สุดยอดไปเลย และนี่ก็คือวงจรปั๊มพรมอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง RatchanonTH นั่นเองนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย วู้ฮู้